ได้พูดคุยกับคุณครูธนินรัตน์กฤษฉันทัศน์สิริวิสารสุวรรณเป็นครูชำนาญการโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คุณครูบอกว่ายุคดิจิตอลเนี่ยจะใช้แบบเดิมไม่ได้แล้วต้องปรับตัวต้องเอาเทคโนโลยีมาช่วยดึงศักยภาพของนักเรียน ส่วนเรื่องของการเรียนออนไลน์ในช่วงที่มีโควิดเนี่ยครูก็ต้องคำนึงถึงบริบทความพร้อมของแต่ละครอบครัวด้วย
เชื่อได้เลยนะว่าครูยุคใหม่อ่ะทำอะไรก็ได้ ครูอ่ะเป็น facilitator ก็คือเป็นผู้อำนวยความสะดวก คือเราต้องเปลี่ยนหน้าที่ตัวเองเป็น coaching อ่ะมีคนบอกว่าเฮ้ยสบายง่าย แต่ในความเป็นจริงแล้วอยากจะบอกว่าครูต้องเตรียม plan การสอนคือเยอะมาก คือถ้าครูแบบมาสอนหน้างานแล้วมาแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเออเออมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย มันมีข้อดีแล้วก็ข้อจำกัด
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผมคุณครูธนินรัตน์ กฤษฉันทัศน์ สิริวิสารสุวรรณ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ขอนำเสนอวิดีโอรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประเภท ครูผู้สอนประถมศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 ขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของข้าราชการครู ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร 13 พฤศจิกายน 2516 ความว่า งานครูนั้นจัดเป็นงานสำคัญ เพราะเท่ากับเป็นการสร้างคนให้เป็นคนโดยสมบูรณ์ เยาวชนในปัจจุบันเป็นเยาวชนที่อุดมไปด้วยพลังกาย พลังใจ และพลังอยากรู้อยากเห็น อยากเปลี่ยนแปลง หากเขาได้รับการอบรม กล่อมเกลาที่ถูกทาง เขาเหล่านั้นจะเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมือง ส่งเสริมให้ประเทศชาติรุ่งเรืองและมั่นคงยิ่ง ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาประถมศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกียรติบัตรชั้นสูง English as a Second Language จาก Fort Lane College เดนเวอร์ โคโลราโด สหรัฐอเมริกา ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา วิธีวิทยาการวิจัยทางการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร นวัตกรรมที่จะขอนำเสนอในครั้งนี้ การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และความสุขในการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ตามแนวทางกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 5T Model Think Talk Turn Plus Teach for Thai Language ในยุคศตวรรษที่ 21 5T Model คือกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หรือเทคนิคการสอน สามารถประยุกต์ บูรณาการเข้ากับขั้นกิจกรรมได้หลายรูปแบบ เช่น ขั้นนำกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นสรุปและประเมินผลกิจกรรมการเรียนรู้ 5T Model มาจาก T Think คือการคิด คำถามกระตุ้นผู้เรียน T Talk คือการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ T Turn a Knowledge คือการย้อนกลับแห่งมวลความรู้ วัดและประเมินผลผู้เรียน T Teach คือนักเรียนสอนเพื่อน กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน T Thai Language คือทักษะการเรียนรู้ของรายวิชาภาษาไทย ทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน 5T Model ยังได้รับการเผยแพร่ในระดับชาติ ในหนังสือทักษะชีวิต รหัสครูศตวรรษที่ 21 โดยสพฐ.ยูนิเซฟประเทศไทย และองค์กร Right to Play วารสารวิชาการของสพฐ.และวารสารวิทยาจารย์ของคุรุสภาเป็นต้น T Think คือการคิด คำถามกระตุ้นผู้เรียน
ผิวสีแทน ถูกต้องนะลูก ผิวสีแทน ต่อไปนักเรียนครูถาม ครูมีกี่ดวงตา สองดวงตา ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ ต่อไปครูถาม ครูมีหูกี่ข้าง สองข้าง ถ้าครูมีหูสี่ข้างคืออะไร อาจจะเอเลี่ยนนะ เอเลี่ยนแน่นอนเลย ต่อไป ครูมีกี่หัวนม นักเรียนถ้าครูโยมี8หัวนมนั่นคืออะไรนะลูก นั่นคืออาจจะเป็นวัวก็ได้เนาะ นักเรียนดื่มนมครูโยอาจจะได้นะถ้าครูแบบมี8หัวนม ต่อไป ครูมีผมสีอะไรลูกสีดำถูกต้องนี่นะสีดำเดี๋ยวครูจะให้เราได้สังเกตนะ ต่อมาฝั่งนี้ นักเรียนอ่านพร้อมกันลูก ครูโยมีแต่คนชอบอย่าเพิ่งตัดสินใจนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบครูโยนะต่อไป ครูโยหล่อหน้าตาดี ต่อไป อันนี้อาจจะใช่ <laughs> นักเรียนข้อความนี้ ครูโยสุดเซ็กซี่และสุดท้ายจะเป็นข้อความอะไรนะ ข้อความสุดท้ายลูก ครูโยสวยที่สุดในโลกนักเรียน ข้อความทางขวามือและข้อความทางซ้ายมือเราได้คิดว่ามันต่างกันอย่างไร รู้ได้อย่างไรนักเรียนครูถามอะไรคือความจริงช่วยชี้หน่อยชี้หน่อย สีอะไรลูก แล้วอะไรคือที่เราคิดไปเอง สีเขียวแสดงว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ข้อเท็จจริงและ นักเรียนนี่นะลูกนี่คือข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงฝั่งนี้ส่วนสีเขียวคือ ข้อคิดเห็นนั่นเอง นักเรียนรู้ไหมว่าลักษณะของข้อเท็จจริงมีอะไรบ้างนักเรียนครูถาม วันนี้ครูใส่นาฬิกาสีอะไร สีทองแสดงว่าข้อเท็จจริงต้องเป็นความจริงจริงไหมนักเรียนครูจะบอกลักษณะของข้อเท็จจริงว่ามีอะไรบ้างนี่นะหนึ่งเลย นี่นะลูกหนึ่งเลยข้อเท็จจริง มีหลักฐานอะไรลูกมีหลักฐานเชื่อถือได้ต่อมาข้อที่สอง ข้อเท็จจริงจะมีอะไรนะ สมเหตุสมผลคืออะไรครูถาม1บวก1เป็น2 1บวก1ได้10ใช่ไหมไม่ใช่แสดงว่า1บวก1ได้2คือสมเหตุสมผลนั่นเองต่อไป อะไรลูก เป็นไปได้พิสูจน์ได้อย่างในรูปครูผมสีอะไรครับสีดำพิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ได้นอกจากคนที่ตาเป็นอะไร ตาบอดอะไร ตาบอดสีไม่สามารถที่จะแยกแยะสีได้นั่นเองและสุดท้าย อะไรลูก เป็นความจริงตามธรรมชาตินักเรียนความจริงตามธรรมชาติมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนักเรียนเราคลอดลูกออกเราคุณแม่หรือคุณพ่อเป็นคนคลอดเราออกมา คุณแม่เห็นไหมอันนี้คือความจริงตามธรรมชาติมีทั้งหมด4ข้อนักเรียนอ่านพร้อมกันลูก1 2 3ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ต่อไปเราจะมาดูว่าเฮ้ยแล้วข้อ
T-Talk คือการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ โดยครูผู้สอนใช้กระบวนการกลุ่มการเรียนแบบร่วมมือเข้ามามีส่วนช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของขั้นตอนนี้
คิดเห็นความรู้สึกนึกคิดเร็วขึ้นข้อเท็จจริงความจริงล้วนๆข้อคิดเห็นความรู้สึกนึกคิดข้อเท็จจริงความจริงล้วนๆข้อคิดเห็นความรู้สึกนึกคิดต่อไปครูมีกิจกรรม นี่คือกล่องอะไร กล่องมหัศจรรย์แสดงว่าในนี้มีสิ่งของมหัศจรรย์อยู่ครูจะ ให้นักเรียนแบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มนักเรียนหญิงกับกลุ่มนักเรียนชายโดยอันนี้นักเรียนจะสามารถอะไรไหมจะสามารถแบ่งแยกได้ว่านักเรียนถูกหรือผิดถ้านักเรียนตอบถูกอันนี้ครูโยสาธิตนะอ่ะครูโยพักมาปุ๊บ จับปิดตาจับปุ๊บอ่านแล้วก็บอกครูโยว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นถ้าตอบถูกมีสิทธิ์ทำอะไรรู้ไหม ทอยคะแนนนี่นักเรียนอันนี้มีสิทธิ์ทอยได้ สมมติครูโยนี่นะครูโยโยนสมมติว่าครูโยตอบถูกครูโยก็โยน ได้เท่าไหร่ลูก1ยังไม่จบแค่นี้พอได้1เสร็จโยนลูกที่2นักเรียน สีดำคืออันนี้อ่านว่าอะไร ปีหน้า บรรลัย มรณะถ้าได้พินาศบรรลัยมรณะจะไม่ได้คูณคะแนนเพิ่ม ส่วนถ้าได้ด้านนี้อันนี้ก่อนลูกอันนี้ กวี แปลว่า2ก็คือคะแนนที่ได้คูณ2ส่วนตรี คือ3ส่วน จตุ 4เข้าใจยังอ่ะนะ เริ่มนะอ่ะแถวนี้ก่อนเลยอ่ะคนแรกมาอ่ะจับ กล่องมาค่ะเอานี้ใส่ลงไปด้วย จับอ่ะห้ามดู โอเค อ่ะ อ่านให้เพื่อนฟังได้ไหมลูก อ่ะเดี๋ยวครูโยอ่านให้ก็ได้ จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่มีอากาศบริสุทธิ์ ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นเพราะว่าพิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ไม่ได้เพราะว่าบางที่ในจังหวัดเชียงรายก็มีอากาศเป็นยังไง ไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นไรเชิญนั่งต่อไปคนที่สองเชิญเลยลูกผู้หญิงมา ด่วนเลยกิจกรรมนี้เราต้องแบบรวดเร็วมาจับลูก พี่โยอ่านให้แล้วเดี๋ยวหนูตอบว่าข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเมื่อข้าวราคาตกต่ำ ทำให้ชาวนาเดือดร้อน อะไรนะ ถูกต้องทำไมอันนั้นเรียกครูถามทำไมถึงเป็นข้อคิดเห็น เพราะว่าเป็นความอะไร เป็นความคิดของบุคคลนั่นเองอ่ะโยนสีแดง หนึ่ง ต่อไปโยนสีฟ้าสูงสูงโยนสีฟ้าสูง สูง บันไล 1 คะแนนคนต่อไป
T Turn a Knowledge คือการย้อนกลับแห่งมวลความรู้ วัดและประเมินผล คือขั้นตอนของการประเมิน อาจจะใช้แบบทดสอบ หรือการนำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อให้ทราบว่านักเรียนมีมวลประสบการณ์ความรู้มากน้อยเพียงใด
นะ ถ้าผิดหันสัญลักษณ์ผิดไว้หน้าโต๊ะตัวเองรายการแฟนพันธุ์แท้คือการกำจัดจุดอ่อนถ้าใครตอบผิดครูโยก็จะไปยึดจนกว่าจะได้แฟนพันธุ์แท้ครูเตรียมของมา เยอะมาก โอเคไหม อ่ะเริ่ม ยกได้ครั้งเดียวเพื่อนดูด้วยว่าใครโกงยกได้ครั้งเดียว คำถามที่หนึ่ง ถามว่า ประเทศไทย ส่งอาหารทะเลเป็นอาหารหลักของโลก ข้อเท็จจริง ใช่หรือไม่ใช่ ประเทศไทยส่งอาหารทะเลเป็นอาหารหลักของโลกเป็นข้อเท็จจริงใช่หรือไม่ใช่ ยกมาละ1 2 3เก็บไอ้น ครูโยต้องเก็บเพราะว่า ไม่ใช่ ตกรอบไปแล้วหนึ่งนักเรียนดีใจหน่อยเพื่อนตกไปแล้วหนึ่ง ต่อไปคำถามที่สองเอาลงก่อนเอาลงก่อนถามว่า การดื่มสุรา สุราแปลว่าอะไร การดื่มสุรามีผลดีต่อร่างกายเป็นข้อคิดเห็น การดื่มสุรา มีผลดีต่อร่างกายเป็นข้อคิดเห็น ยก ยกยกยก ยกยกก่อนยก ยกยกคุณจะต้องไปเก็บ ใครตอบผิด ต่อไป สนุกนะ ต่อไปถามว่า รุ้งมี7สี ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเป็นข้อเท็จจริงใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ยก ยก ยก ไม่มีค่ะอ่ะ ตกรอบค่ะตกรอบ ต่อไป ตายแล้วเป็นแฟนพันธุ์แท้หมดแน่เลยอ่ะต่อไป คนที่ตั้งใจเรียนทุกคน เป็นคนเรียนเก่งเป็นข้อเท็จจริงใช่หรือไม่ คนที่ตั้งใจเรียนทุกคน คน
T Teach คือการสอนของครูหรือนักเรียนสอนเพื่อน ผ่านกระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน T Thai Language คือทักษะการเรียนรู้ของรายวิชาภาษาไทย โดยพัฒนาทักษะเชิงบูรณาการ ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน และทักษะการเขียน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์อยู่ในระดับดีเยี่ยม และผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้อยู่ในระดับดีมาก นี่คือการประเมิน ความสุขในการเรียนรู้ โดยเป็นการวิจัยเชิงคุณภาพ ตัวอย่างผลงานเชิงประจักษ์ของนักเรียนระดับชาติ ระดับนานาชาติ ตัวอย่างผลงานเชิงประจักษ์ของครูผู้สอน ระดับชาติ ระดับนานาชาติ สวัสดีครับ